โอ้ จับสี่
บ่ ผมมันมีตายอยู่เนาะ
บ่ายโมง
เรื่องแล้วเนี่ย
ห่างบ่
อ่างว่าเขาเอาสีจูไปกินหมด
บ่ โอ้แท้ไงมึงจักโตเนี่ยนะ มีตัวใหญ่บ่ โอ้ได้ตัวหนึ่ง โอ้นั่นใหญ่ ใหญ่สุดเลยบ่ เออโหสุดยอด ใส่จับตัวใหญ่โชว์บ้างกันนะ โอ้น้ำยังไม่แห้งนะครับเนี่ยท่านผู้ชม น้ำยังเหลืออยู่ มาบ่ายโมงแล้วพันว่า พูน โอ้ปลา ปลารวมเลยเนาะ ทั้งปลาดุกทั้ง ปลากระเดิดเนาะ เออนี่ท่านผู้ชม นี่ก็ตักน้ำล้าง ตักน้ำล้างแบบนี้เลยครับ เสร็จแล้วก็เทใส่ลังเลยบ่ โอ้ก็เตรียมน้ำไว้แล้ว โอ้มาคัดใส่ลังอีกทีนะครับ คัดปลาช่อน คัดปลาดุกอ๋อปลาช่อนกับปลาดุกแยกนะครับ ปลาดุกลังนี่ปลาช่อนลังพุ่นบ่ นี่ไงเป็นไหนปลาหลายบ่ หลาย เออ นี่จับเป็นอย่างนี้เลยครับท่านผู้ชม นั่นปลาคอ ปลาคอปลาไง ปลาช่อนเออไม่ใช่ปลาคอนะครับปลาช่อน ท่านผู้ชมไปแล้วไปแล้วไปแล้ว พุ่นพุ่นพุ่นดินตกหลุม
ไปหาปลาคุณห้อยได้ยอด
ขาเลย
แม่สองตัวแม่
โอ้ตัวนั้นนะ
เออไอ้รุ่นสิบสี่แม่เออรุ่นสิบห้าแม่
แสดงว่าอีจูแถวนี้เขา ใส่
ใส่คักเลย
ใส่คักใส่แน่เลยเนาะ
มักไปเลยแล้ว
มักไว้เลย
อืมเอาตัวเย็นไปเอาอีจูไว้
เอ อนั่นน่ะได้แล้วนะครับสามตัวนะครับ
ยามแรงเขาเอา เอาเงี้ยมาใส่
ยำแรกเขาเอาเนื้อมาใส่ มักมักไอไอจูไว้เลย โอ
บ่มัก้บ่ได้
ครับ
เขาเอาไปก่อน
นี่หนุ่มกรุงเทพครับเนี่ยถอดเชือกเลยครับ ท่านผู้ชมหนุ่มกรุงเทพวันนี้ ถอดเชือกเลยได้จักตัวแล้วบ่
เว้ยหลายตัวแล้ว
ได้หลายตัวแล้ว
ต่อตะกร้าแล้ว
หนุ่มกรุงเทพ นี่นะครับถอดเสื้อลุยเลยครับนานๆมาบ้านที
โอ้ยยางเลย
เดี๋ยวไปดูปลาไหลนะครับเดี๋ยวไปดูปลาไหล เดี๋ยวไปดูปลาไหลกันครับลุ้นแล้วครับลุ้นท่านผู้ชม พ่อแกได้ปลาไหลแล้ว ลุ้นใส่ปาดขาดเลย
ขาดขาด
ขาดบ่พ่อ
ขาดขาดเครื่องอะไร
โอ้ขาดครึ่งเลย อุ้ยตัวกำลังสวยครับ เร่งเครื่องแล้วครับ
ตอนนั้นก็ค่อยจับจับหนีก่อน
น้ำไหลมาแล้ว
พอพอพอ
เอา เคลียร์นั่นออกวะ เป็นยังไงพ่อปีนี้ปลาเยอะไหม
ปลาปลาเยอะแต่ตัวเล็ก
ตัวเล็กเหรอ ปลาเล็กแต่ตัวเล็ก เนาะ นี่ครับท่านผู้ชมตัวเขาเล็กนะครับ เออ มันมันขึ้นสูงบ่ใหญ่
พูดแล้วไปพูดแล้ว
เออมันขึ้นสูงเนาะ
คุณก็แท้พูดแล้ว
ขึ้นกระแทเลย ตอนคึกคำคำดึกๆพอละมันจังลงเนาะ เออ คนหนีพอละเนาะลง
นิ้วนิ้วบอกหลานได้ไหม อีกนิดนึง เอาไปเอาตะกร้ามาตะกร้าตัวนี้อีกตัวนึงลบ นี่นี่อันนึงนี่เอาไปบอกกัน เอาไปลง เอาไปล่างกันสองอันเลยเอาตะกร้ามาเปลี่ยน
เขตไหนนี่พ่อแถวนี้เขตไหน
เจ็ด ตลาดปลา
ตลาดปลา อำเภออะไรอะพ่อ
อำเภอชุมพลบุรี
อำเภอชุมพลบุรีเนาะ
ใช่
ไหนแม่เอาลุดแล้ว พอจับเออปึ๊บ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 บ่ทันจอย เสร็จจอย ตามเอาตามเอา ครับดีเขามีสวิง ตักปลาตักเอาเลยครับเนี่ย เทพรวดลงไปอ่า
เออเอาต่อก็ได้เออนั่นตัวนั้นเราไปล่าง
เขาเทใส่ตะกร้าเทใส่ตะกร้าแล้วก็เอาไปล้างหน่อ เออให้โคลนมันออกนะครับเพราะตะกร้ามันมีรูครับตะกร้ามันมีรูพอเทไปปุ๊บโคลนมันก็ออกครับท่านผู้ชม นะครับ เราต้องเอาไอ้ไอ้ใบไม้เอาต้นหญ้าออกก่อนนะครับเพื่อให้น้ำมันไหลลงมา เพื่อปลาจะได้บืนลงมาพี่ครับพี่น้อง สาวตัวใหญ่ได้แล้วพี่น้อง เออถืออยู่ในมือนะครับสาวตัวใหญ่ได้แล้วครับ อ่ะติดลงมาอีกแล้ว ก็จะมาวางในช่างนะครับ ดิ้นดุกดิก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 หนีนะครับ หนีจากน้ำไปนะครับ รูน้ำรูหนูนะครับรูหนู ทำให้น้ำไม่อยู่นะครับไหลลงมา นี่ครับ ไม่อยู่นะครับไหลลงมาลงสระนะครับ นี่มาดูพ่อนะครับแก แทงปลาไหล นี่ครับเมื่อกี้ ลุ้นไปแล้วตัวหนึ่งครับ สามตัวแล้วครับเนี่ยรอยเลือดนี่ครับ อ้าวได้อีกตัวหนึ่งแล้วครับเนี่ย ปลาอะไรปลาอะไร ปลาคอเออ เออปลาปลาสาเขมิ้นก็ไตรปะตัว ไตรปะตัวมาชมหอย อู้ตัวใหญ่ หอยตัวใหญ่มากเลย เอาหอยด้วยไหมยายเจอหอยแล้วเก็บไหม
เก็บ
เก็บหมดเลยเนาะ
เก็บหมด
อืม ส่วนมากมีหอยอะไร
หอยขม
หอยขม
เชอรี่
หอย หอยจูบมีไหม
มีนั่นละเอิ้นหอยขมหอยเจ็บประจูมันละ
โอ้หอยขมหอยจูบนะเขาอันเดียวกันเนาะ
จ้า